หรือว่างมเข็มในท้องมหาสมุทรนี่ ยังงมได้นะลูกนะแต่จะงมหาคนดี พระดีพระแท้จะหาที่ไหน ลองคิดดูนะลูก นี่เราก็ดีแล้วสมบูรณ์ด้วยธรรมในวินัยสอนลูกหลานด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผลดีแล้ว เชื้อที่ดี สว่างครอบสามแดนโลกธาตุนี่ยังไม่มีคนดีพระดีพระแท้มา เนี่ยนี่เรื่องของเรื่องมัน เห็นกันมาก็แค่นั้นก็แค่นั้น หรือว่าคนดีนี่จะสูญสิ้นจากไอ้ไอ้สูญสิ้นจากโลก พระดีจะสูญสิ้นจากโลกหรือก็เราเรามีดีอยู่นี่นะ จะไม่มีเชื้อที่ดีติดมาบ้างหรือเราว่านั่นนั่นทำนองนั้นแหละ เราพิจารณาแต่ดองเราคือเราพร้อมหมดนะ เรื่องธรรมเรื่องวินัยเรื่อง มรรคเรื่องผลเรื่องสมาธิขั้นใดขั้นใดขั้นใด นั่นเรื่องศีลหยาบศีลกลางศีลละเอียดสมาธิกลางหยาบกลางละเอียดปัญญาหยาบกลางละเอียดแล้วก็พร้อมพร้อมพร้อมหมดนี่ไม่คิดว่ามันจะมีเรื่อง ที่ว่าแบบนี้เกิดขึ้นในความรู้สึกของพ่อนะ เออมาดูพระก็เท่านั้นโยมก็เท่านั้น นี่แต่ทิฏฐิมานะมันไม่ได้มีเอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่ ไม่ได้เอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นใหญ่คือทางด้านฆราวาสญาติโยม ก็ไม่ได้เอาทางหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นใหญ่ไง ก็เอาทางความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ อ่าเราก็ไม่ว่าเราก็ยุคไหนสมัยไหนมันก็พอกันนั่นแหละ ใช่ไหมน่ะยุคแม้เป็นยุคพระพุทธเจ้าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่นี่ ลูกศิษย์ก็ยังทะเลาะกันอยู่นั่น พระเจ้าชาติศัตรู เออหรือว่า พระเจ้าพิมพิสารหรือว่า อะไรต่อมีอะไรเมืองลิชวีอะไรแล้วก็โอ้ยก็ยังทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ก็ช่างเถอะว่า อืมแม้แต่กรุงกบิลพัส อืมพระวิทูลเจ้าพระพระเจ้าวิทูลก็ ก็ยังไปจัดการอยู่นั่นจะว่าไงในพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ความโกรธความแค้นนี่มันไม่ลงใคร มันไม่ลงศาสดา เนี่ยมันไม่ลงจริงๆดูนั่น นั่นแหละถ้าทิฏฐิมานะตัวนี้มันลงได้ มรรคผลพระนิพพานก็เกิดแค่นั้น พอลองพิจารณาแต่ทองดูเรื่องนี้นะ มันยากอีกนี่เดี๋ยวว่างมเข็มในท้องมหาสมุทรนี่เข็มนี่มันยังงมได้ลูกนะ มันเป็นวัสดุนิ่งๆของมัน อ่ามันก็ไปก็ไปตามลมตามแรงตามอะไรของมันตามน้ำซัดน้ำพัดน้ำอะไรเท่านั้นแหละ แต่ว่าใจของคนนี่ดิ เนี่ยมันพลิก เปลี่ยนแปลงรวดเร็วที่สุดเลย ขุนเขายังพอชั่งน้ำหนักได้วัดความยาวความสูงได้ ท้องทะเลที่บอกว่าไกลสุดหูสุดตาก็ยังหยั่งได้ว่าลึกเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่แต่ใจมนุษย์ ยังไม่ได้ ดูดิ พระเจ้าตรัสเป็นพระสัทธรรมนะ กว้างไกลขนาดนั้น ท้องทะเลมหาสมุทรเรื่องกามของท้องทะเลมหาสมุทรนี่มันนับจากกามของมนุษย์นี่คือน้ำกามนี่ยังเทียบกันไม่ได้ สี่ท้องมหาสมุทรนี่ยังนับได้ว่ากี่โยชน์กี่โยชน์กี่ไมล์กี่ไมล์ เออแผ่นดินเป็นหินยังชั่งน้ำหนักได้แต่ชั่งน้ำหนักเรื่องกามของมนุษย์ ชั่งน้ำหนักไม่ได้ นี่ใจของมนุษย์นี้ถ้าว่าดีก็ดีสุดว่าหาบุคคลที่อุบัติขึ้นที่เป็น ผู้ที่เลิศผู้ที่ประเสริฐอย่างนี้ไม่ค่อยมีมหาบุรุษหนึ่ง มหาบุรุษเอกผู้อุบัติขึ้นเหมือนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกถ้าจะไปหาที่ไหนนะลูกนี่ ยากลำบาก นี่นะเพราะ